สบายดีทุกคน <laughs> สาวปิงสิพาไปตลาด
เอาเลย เออ ลืมเกลียวลืมไปเจอ
ไป
บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นหกโมงเช้าเนาะพี่น้อง อันตื่นสวยคือเก่าพี่น้อง กับบ่รู้คือกันเนาะมาอยู่บ้านนะ เราเคยตื่นส่ำประมาณเก้าโมงครึ่งหั้นนะ เพราะว่าเราเข้างานสิบโมงเนาะ มาพี้นะเราก็รู้เมื่อบัดใดก็ห้าโมงห้าโมงเนาะพี่น้อง ลุกบ่ทันแม่ย่าคุมื้อ เลาลุกแต่สี่โมงเนาะพี่น้อง ก็เลยตื่นบ่ทันเลาเนาะ ก็พากันลุกกับอาตอนหกโมงแล้วสิพากันไปตลาดเนาะ ไปตลาดนี่ก็สิไปหาซื้อแนวกินเนาะพี่น้อง ได้หยังก็สิเอามากินเนาะ เพราะว่าเราเองก็บ่ได้มีแนวกินเช้าเนาะ เพราะว่าบ่ได้หาแนวกินไว้ ก็สิพากันไปตลาดมื้อนี้ เว้าสัตย์ซื่อนี่พี่น้อง ยามแล้งนี่ทางประเทศลาวนี่แนวกินแนวอยากนี่ค่อนข้างแบบอึดหิวเนาะพี่น้อง แบบมันบ่มีหม้องหาหน่อไม้หน่อหยังมันก็บ่ค่อยเป็น ถ้าว่าฝนตกหั้นหน่อไม้ก็สิมีเนาะ จิหล่อก็สิออกเนาะ แนวกินก็หลายทางนี้ถ้าว่าฝนตกหั้นนะพี่น้อง อันนี้บ่ค่อยมีฝนเนาะ ก็เลยแนวกินก็เลยบ่ค่อยหลาย นี่ก็เป็นภาพวิวทิวทัศน์ อั่น หมู่บ้านบ้านห้วยยางเนาะพี่น้อง ก็เลยถ่ายไปเลยนำทาง หมู่บ้านเขาเจ้าแบบ เป็นหมู่บ้านที่แบบว่าติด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 กันเลย หมู่บ้านถี่ว่าซั้นซะเนาะพี่น้อง มันก็เลยอยู่ม่วนหั้นนะ อยู่ม่วนหม้องว่าคนหลายเนาะพี่น้อง คนซุมแซวหลาย แล้วก็ความรู้สึกของแก้ว แก้วคิดว่ามันอยู่ม่วนเนาะสำหรับแก้วเองเดะ แต่บ่รู้ว่า อั่น ผู้ที่เพิ่นอยู่อยู่แล้วเพิ่นสิคิดแบบใดเนาะ ก็บ่ได้รอสัมภาษณ์ผู้สาวซ้ำพี่น้องเอ้ย ผู้สาวบ้านห้วยยางเนาะ ก็บ่ได้รอสัมภาษณ์ซ้ำ ได้สัมภาษณ์ผู้เดียว ได้สัมภาษณ์แต่สาวแจ๋วเนาะทุกคน หั้นล่ะไปติดตามเบิ่งได้เด้อทางแอปฟ้าเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดแฟนเพจอยู่ตอนนี้ก็ได้เป็น อ่า ชื่อแก้วตาสาวลาวใต้เป็นภาษาไทยคือกันเนาะพี่น้อง ฝากไปติดตามให้กำลังใจแก้วตาแหน่เด้อ แก้วก็สิเอาคลิปจากนี่แหละไปซอยๆๆเนาะ เฮ็ดเป็นคลิปไวๆหรือว่าเอาบางตอนที่แบบว่าเรียวๆเอาไปลงสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ บางเทื่อคลิปอยู่ในนี้ก็บ่ค่อยได้หลายเนาะพี่น้อง บ่ค่อยได้ความเรียวปานใดเนาะ ก็อยากแบ่งปันไปทางพู้นนำเนาะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะพี่น้อง นี่ก็คือเส้นทางพี่น้อง เส้นทางออกเมือในเมืองหรือว่าออกเมือใส่ทางใหญ่เนาะของบ้านห้วยยาง โอ้พี่น้องถือว่าดีเติบได้พี่น้องส่ำนี้เนาะ เพราะว่ามันบ่ค่อยได้เป็นขุมเนาะ แล้วก็ทางแดงอยู่แต่ว่ามันก็สิง่ายแต่ยามแล้งเนาะ ยามฝนมามันก็บ่ง่ายเนาะพี่น้อง ฝนตกมาน้ำหลายมันก็บ่ได้ไปยากคือแต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนปีแก้วมาอยู่ทำอิฐทำอ้อปีสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ มันเปื้อนแรงเนาะ แต่ว่ามาตกมาปีนี้ห้าปีผ่านไปเนาะพี่น้อง เส้นทางหยังก็เริ่มพัฒนาเริ่มดีขึ้น โอ้ นี่บ่พี่น้องเพิ่นว่าหมู่บ้านกำลังพัฒนาเนาะ หั้นล่ะแบบว่าเพิ่นพัฒนาไปเรื่อยๆหั้นนะ เป็น ทางข้ามห้วยเป็นเส้นทางเข้าหมู่บ้าน อันชาวบ้านชาวเมืองก็พากันระดมเงินกันเฮ็ดซอยกันเนาะแล้วก็นั่นล่ะพี่น้องเพราะว่าบ้านเพิ่นนี่สามัคคีกันดีเด้พี่น้องเก็บเงินเก็บคำกันออกเงินใส่กันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะเห็นแบบว่าเขาประกาศหั้นนะก็แนมใส่ว่าเออบ้านเขาสังคมบ้านเขาแบบมีความสามัคคีกลมเกลียวกันดีหั้นเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็บอกอาว่าเร่งเครื่องไวๆรถอาเนาะจะอาก็จัดไปเลยพี่น้องแบบเร่งสปีดขนาดเลยโอ้แต่ว่าก็คักเด้พี่น้องขี่รถกับสาวปิงเนาะเพิ่นขับรถแข็งเนาะสำหรับแก้วขับรถบ่แข็งเนาะแบบขับรถบ่เก่งหั้นนะเราขับรถเก่งเนาะพี่น้องโอ้บรรยากาศนี่จักเฮือนไผพี่น้องงามงามนี่งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยข้อยอั่นสะออนเห็นแหละเนาะแต่ว่าเฮาคือสิบ่มีบุญวาสนาได้แบบนี้ดอกเนาะพี่น้องคันได้ก็คือสิหลายปีหลายฟ้าหลายฝนเติบหนึ่งพี่น้องเอ้ยโอ้ยข้อยสะออนเนาะเห็นเฮือนงามๆกลายไปแคมทางหั้นนะพี่น้องเฮือนไผก็ตามเนาะแบบข้อยสะออนเนาะตอนนี้ก็เร่งสปีดให้มันฮอดทางใหญ่ไวๆเนาะก็ประมาณจักจักหลักพี่น้อง สามสี่ หลักได้อยู่มั้งประมาณนี้แหละค่ะประมาณบ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะถ้าประมาณผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าประมาณบ่เก่งเนาะพี่น้องก็ไกลเติบอยู่เนาะพี่น้องก็เพื่อไปหลักสามสิบห้าอีกเนาะพี่น้องนี่ฮอดทางใหญ่ฮอดทางใหญ่ไปหลักสามสิบห้าก็ประมาณ ห้าหลักบ่พี่น้องอ่าประมาณนั้นละมั้งห้า หก เจ็ดนี่แหละ ก็บ่ไกลปานใดคันเฮาขี่รถอันขี่รถจักรเนาะถ้าเฮาขี่รถอันนั้นรถไถมันก็ไกลฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วเห็นปั๊มปอตอทอเนาะอยู่ในอ่าบ้านหลักสามสิบห้าเออบ้านหลักสามสิบห้าเนาะพี่น้องหรือว่าบ้านศรีวิไลติดกันมาเลยเนาะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยบรรยากาศบ้านเพิ่นถนนหนทางก็ดีเติบได้พี่น้องอยู่ในเมืองเนาะมีปั๊มปอตอทอีกต่างหากมีร้านสะดวกซื้อหลายปั๊มก็หลายเนาะพี่น้องร้านนั้นร้านนี้หลายบ่อนหลายแห่งหลายหนแต่ว่าเรื่องราคาเครื่องของนี่ก็คือว่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็บ่คือเฮาคิดดอกเนาะพี่น้องบางร้านก็แพงบางร้านก็ถูกแล้วแต่ว่าสินค้านั้นๆเพิ่นนำเข้าจั่งใดมาจั่งใดเฮาก็บ่รู้เนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นพ่อค้าชาวขายอันนี้เฮาก็ต้องเบิ่งใจเพิ่นใจเฮาเนาะก็บ่ได้ว่าเป็นคนใจดีเด้อพี่น้องเพราะว่าเคยค้าขายเนาะก็รู้หั้นเนาะว่าเสียค่าเช่าเอ่ยเสียค่านั้นค่านี้เอ่ยหลายอย่างหลายเสียเนาะค่าสอกค่าส่งค่าภาษอกภาษีต่างๆนานาเนาะพี่น้องอีกอย่างของในลาวเฮาก็เป็นของนำเข้าเนาะเฮ็ดเฮ็ดเองก็น้อยเนาะพี่น้องก็ของนำเข้าก็สิเป็นพวกบักพริกแป้งนัวหยังซี้ก็ยังนำเข้าเด้พี่น้องเนาะมันมันแบบว่ามันกินแซ่บหั้นนะพี่น้องหรือว่าแนวใดก็บ่รู้คือกันเนาะอันนี้ก็อิงตามบางร้านบางร้านก็สิเฮ็ดแต่ของเฮ็ดเองมาขายบางร้านก็สิแบบว่าเอาของนำเข้าจั่งซี้เนาะพี่น้องฮอดแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิพากันย่างไปเบิ่งป่าเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งให้สาวปิงพาย่างไปเบิ่งเนาะพี่น้อง
บ่มีปลาเนาะ
อืม
เออ
เด้เลือกไหมอ่ะ
คือตายเบิดแล้ว
มีแต่ปลาตาย
มันมีสองบ่อนบ่อนมีปลา
โอเค เอาได้นี่ เอาเอาจักโตเลือกเอาโลด
โลหนึ่งพอแล้ว
เอาไปไว้กินนำ
เห็นบ่
โลเท่าใด
หกสิบ
โลหก
ตัวนี้ห้าสิบ
เดี๋ยวอะไรมันตาย
จะเป็นบ่ มันไม่ตายแต่เห็นบ่
มันเหงา
อืม
มันสิตายละหม้อละ
มันเจ็บ เขาสวบมันลายปลามันสวบมัน
เอาตัวหนึ่งบ่
นี่โต มาเป็นกันได้
เลือกตัวน้อยให้จักสองตัวติมีตัวน้อยบ่
<laughs> เฮ้ยสุดเลยเนี่ย
น้อยสุดแล้วบ่
เอาตัวเดียวเนาะ
เอาตัวเดียวบ่อ่ะ
ตัวเดียวเพิ่มกินเบิด หกสิบห้า หกสิบเลย
เอาหกสิบเนาะ
ถ้ายังไม่ได้ตอบลูกเอาแล้ว
เลิก เลิกใจดีไปก่อน <laughs> หกสิบพัน ขายเงินกี่ อืมหกสิบ
ตัวได้
ค่ะ <laughs>
ส่งกับผู้ว่าบ่
เออ <laughs> สองสอง โม ผักเด้ผักเสริมเราบ่เอาบ่
บ่ผักเสริมชวนเฮาก็มี
เออเนาะ เอาแนวเราบ่มีติ
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นบ่
แม่น
เอามาหาพัน
กะหล่ำมาแล้วจักหัวหนึ่งเห็นเหยื่อมัน
มาเอามาให้
ไป
เอาหาพัน สิบห้า อยู่ในนี่หัน
ตัวได้ก่อนมันคิด
ตัวนี้ไข่กว่าหมู่
โลละไปค่ะ
ดูสิบห้าบาทแปดพัน
แต่ว่าโลละสิบพันนะ
โอ้ได้เงินสองแสนป่า
เอาอะไรเอา
ตัวนี้แหละเนาะ
อืม
สิบห้า
หัวหนึ่ง
สิบห้าอันนี้เศร้าหา
อันนี้จักโลจักโล
เอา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 ส่งก่อนนะ
โลเท่าใดนี่
เอาเอา
เออคนติดแล้วโล
อ้าย
เท่าไรโลนึง
หนึ่ง เศร้าห้าเออแล้วก็กระพักนี่ห้าพันอะไรเอานี่
เออ
เศร้าพันนี่นี่หันพัน
มามาเช้ามายังเช้ากัน บักนาวจักโลโลนึง
เออเศร้าห้า
เออเช้าห้าสามสิบสี่สิบสี่สิบห้าพันเออเออโอนมาร้อยห้าพัน ห้าพัน
เห็นบ่
เงิน เงินเต็มกระตา
เอาไปก็บอกว่าตรงนู้นลูก หนูตุ่นได้ ติดทิ้งเลยเลยตรง เบิ่งก็ได้เฮาบ่รู้แถมมือไปอีกมิลหนึ่ง อันนี้ก็เก้าพันของบ่ได้ เอาต้นแล้วเออ
เก้าพันก็มี <laughs>
นี่แล้วของฮอดโลเก้าขีด
พาสปริงมาใส่เงินกีบ <laughs> ประมาณว่าถือว่าเฮือนเฮากินจั่งใด โลเท่าใดนี่ข้าวปุ้น
ร้อยสิบสาม บ่
โล
สิบพัน เอาสินะ
โลเท่าใดสิบสามบ่
โลสิบสาม
เอาสองบ่ไม่เบิ่ง
ขนมลาว ขนมจีนน่ะอยู่พี่ ขนมจีนน่ะอยู่ด้วย
เออมาเลย
สองโลบ่อันนี้ เอาอีกโลหนึ่งเป็นหยัง
ใส่สามเลย
อืมเอาสามเลย
สาม เอาใส่สองนะ
ตัวสิซื้อบ่ตัวนี้
ไปสี่สิบเลยเนาะโลพัน
ไปรอนี่สัก
หกสิบเลยเนาะ
นั่นแหละ โอ้ยโอ้ยหลาย
พัน
เงินข้อยบ่พอ
สองโลเนาะ
ได้แล้วข้าวปุ้น <laughs> ขนมจีนไป นี่ซื้อปิ้งมาให้เด็กหน่อย ปิ้งตับบ่ทันสุก เด้ตัวสุกแหละ
ไม่ยัง ไม่หา เอาว่าเจ้าถือ
วาสนา
กันสิ
เอาบ่อันนี้
อืม
สามไม่สาม
อืมมันบ่จ๊ะ เอาไหม
แล้วว่าเดือนก็
หมูเจ็ดพันสามไม่เช้าหมูนี่กับหมูนี่ราคาเดียวคนได้อันนี้ราคาพัน
<laughs>
ได้แล้วข้าวปุ้น <laughs> ขนมจีนไป นี่ซื้อปิ้งมาให้เด็กหน่อย ปิ้งตับบ่ทันสุก เด้ตัวสุกแหละ
ไม่ยัง ไม่หา เอาว่าเจ้าถือ
วาสนา
กันสิ
เอาบ่อันนี้
อืม
สามไม่สาม
อืมมันบ่จ๊ะ เอาไหม
แล้วว่าเดือนก็
หมูเจ็ดพันสามไม่เช้าหมูนี่กับหมูนี่ราคาเดียวคนได้อันนี้ราคาพันนี่
<laughs> <laughs>
จะมาออกศูนย์หกคนก็เต้นเดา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 เพิ่นก็เลยย่านปากกูตีพ่อเป็นหลังปาก
มันก็หน่อยเอา ไปดีเลย ก็หน่อย
วาสนาอีกวางรักอาทิตย์หลังเพิ่นก็พันอีกพันว่ะ
เอาแบบนี้บ่
แต่ว่าเฮ้ยเคยมาขอเงินในหาแสนบ่มีเงินใช้ผัวก่อนนี่นะ
อืม
แบบนี้เด้
สิบเจ็ด
บ่มีเงินใช้หาแสนได้แหละทำมาหาโมงออกหาศูนย์ตัวเดียวเนี่ยเคยตั้งใจไปซื้อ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 น้องพักหาศูนย์ตัวเดียว ไปหอดไปนำขายอื่น
ขอบใจเด้อ
ลืมมันว่ามันออกหาศูนย์
ป้า
ตั้งใจมาซื้อมันเลยได้
โอ้ผักก็มีครบ ผักคะน้าผักบุ้ง เอ้ยผักคะน้า มักถั่วเอาบ่ มักกระเจี๊ยบ เออ
เบิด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 เทนะ เอาขึ้นมาเอาแต่ทิ้ง เอาแต่ทิ้งลูก ตั้งไว้ก่อน
มาแวะซื้อยาทุกคน ตอนนี้ก็สิกลับแล้วเนาะ ก็ไปท่าเบิ่งคลิปต่อไปเด้อทุกคนว่าเฮาสิเฮ็ด น้ำแกงข้าวปุ้นจั่งใดเนาะจะให้สาวปิงโชว์ฝีมือ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ส่ำนี้เด้อฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อบ๊ายบาย ลาอยู่กลางทาง <laughs>